ทันข่าวประค่ำกีฬาบอลไทย บายมาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ ประธาน J.League คนใหม่แข้งไทยเตรียมจะพาเหรดไปญี่ปุ่นในครั้งนี้ โดยสื่อญี่ปุ่นนะผมตีข่าวใหญ่โยชิคาซูโนโนมุระขึ้นนั่งเก้าอี้ประธาน J.League คนใหม่แล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งการรายงานล่าสุดมีการยืนยันออกมาแล้ว ประธานคนสนิทของชนาธิปสงกสินถูกแต่งตั้งขึ้นเป็นประธาน J.League คนใหม่ ซึ่งจะเป็นประธาน J.League คนที่หกอย่างเป็นทางการ ซึ่งทางโยชิคาซูโนโนมุระอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี ประธานสโมสรคอนซาเลสโปร เขาอยู่เบื้องหลังคนสำคัญในการดึงตัวชนาธิปสงกสินดาวรุ่งทีมชาติไทยไปร่วมทีมคอนซาเลสโปรในครั้งนี้ ซึ่งเขาคนนี้เป็นนักเตะไทยและก็นักเตะอาเซียนคนแรกในประวัติศาสตร์ J.League โดยทางโยชิคาซูโนโนมุระเขาคือผู้ที่ชูนโยบายในการดึงนักเตะจากอาเซียนไปเล่นบนเวที J.League เขามีส่วนสำคัญดึงตัวผู้เล่นจากอาเซียนสู่ทีมคอนซาเลสโปโลมาแล้วหลายคน แต่ที่ประสบความสำเร็จและก็เห็นชัดเจนมากที่สุดก็คือชนาธิปสงกสินเพลย์เมเกอร์คนสำคัญของทีมชาติไทย กระทั่งกลายเป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงเป็นประวัติศาสตร์ของลีกญี่ปุ่น หลังคาวาซากิฟรอนตาเล่ทุ่มเม็ดเงินมหาศาลคว้าตัวจากทางซัปโปโรในครั้งนี้ ซึ่งเดือนพฤษภาคมนี้จะได้เห็นนักเตะไทยไปลุย J.League อย่างแน่นอน ที่สำคัญครั้งนี้ไม่ได้ไปแค่ หนึ่งถึงสอง คน แต่จะมีนักเตะไทยย้ายไป J.League หนึ่งด้วยจำนวนมากเป็นประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ ซึ่งตามการรายงานระบุเลยว่าทีมใน J.League นั้นได้มีการติดตามดูฟอร์มและก็ลิสต์รายชื่อเอาไว้แล้ว ซึ่งนั่นจะส่งผลให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่อาจมีนักเตะที่ผ่านเวที J.League ของญี่ปุ่นครบถึง สิบเอ็ด คนตามเป้าหมายที่ทางอากิระนิชิโนะที่เคยวางเอาไว้ก็เป็นได้ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ก็ขอให้นักเตะไทยนั้นไปลุย J.League กันเยอะๆนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บี ดี ยี่สิบสี่ เอช เปิดโฉมเวียดนามอายุ ยี่สิบสาม ปี พร้อมดวลช้างศึกในครั้งนี้แล้ว โดยกันที่สื่อยักษ์ใหญ่ของทางเวียดนามมองดา ยี่สิบสี่ เอช นะฮะตีข่าวใหญ่ วี เอฟ เอฟ ส่งกองหน้า สิบแปด ปี เบียดแชมป์ เอ เอฟ เอฟ อายุ ยี่สิบสาม ปีกับทีมชาติไทย โดยงานนี้ทางสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือว่า วี เอฟ เอฟ นะฮะได้ประกาศรายชื่อเรียกผู้เล่นทีมชาติเวียดนามชุด อายุ ยี่สิบสาม ปี เพื่อจะเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม ปีแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ โดยงานนี้ วี เอฟ เอฟ ส่งกองหน้าวัยเพียงแค่ สิบแปด ปี เหงียนควรเวียดซึ่งเป็นเจ้าของดาวยิงสูงสุดในฟุตบอลระดับชาติรุ่น ยู สิบเจ็ด ปี ยู สิบเก้า ปี และ ยู ยี่สิบ ปีมาแล้วโดยผู้เล่นส่วนใหญ่อยู่ในรุ่นอายุราว สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีมีเพียงผู้เล่นอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งคนเท่านั้นซึ่งชุดนี้ไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดของไทยเวียดนามชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเป้าหมายของทีมก็คือการเรียนรู้และจะไปให้ถึงรอบชิงชนะเลิศที่ลงสนามในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ตามผลการจับฉลากชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเวียดนามอยู่ในกลุ่ม C พร้อมกับไทยและก็สิงคโปร์กลุ่ม A มีเจ้าภาพกัมพูชาติมอร์เลสเต้ฟิลิปปินส์และก็บรูไนส่วนกลุ่ม B ก็จะเป็นอินโดนีเซียมาเลเซียเมียนมาและก็ทีมชาติลาวโดยรายชื่อทีมชาติเวียดนามชุด ยู ยี่สิบสาม ปีที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม ปีแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง มีดังต่อไปนี้ เริ่มจากนะผมผู้รักษาประตูก็จะเป็นเยรี่หนี เทียนลิมเดียมทินฉวงเสิง ดังตวนฮุงส่วนกองหลังก็จะเป็นโฮวังฉงเลทันลำหวูเทียนหลงเจินวันทังเหยียนคองถังหลงดุงฉงส่วนกองกลางก็จะเป็นดินสวนถิงฟันบาเควนเหงียนดุกฮองฮองซนเทียนเหงียนทันโค เจ้าเบ้าโตะใช้กวงโย และก็เหงียนเทียนทัน ส่วนกองหน้าก็จะเป็นทานเมียนคุน เหงียนวันตุงไมชวนเกวนเหงียนกวนเกวียด และก็เหงียนก๊อกไฮในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้อยู่ ยี่สิบสาม ปีที่เตรียมจะฟาดแข่งกันนั้นเวียดนามก็ประกาศรายชื่อมาเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สะเทือนอาเซียนเปิดโฉมเจ็ดทีมร่วมแข่งขันดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง โครเอเชียก็มานะ โดยศึกฟุตบอลดูไบอินเตอร์เนชั่นแนลคัพ สองพันยี่สิบสอง กำลังจะเปิดฉากขึ้นแล้วเมื่อทีมชาติเวียดนามทีมหนึ่งเดียวของอาเซียนถูกเชิญเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลถ้วยระดับทวีปดูไบอินเตอร์เนชั่นแนลคัพ สองพันยี่สิบสอง โดยทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วยอุซเบกิสถาน ซาอุดิอาระเบีย โครเอเชีย อิรัก ยู เอ อี เวียดนาม กาตาร์ และก็จีน ซึ่งทีมชาติจีนได้ประกาศออกมาแล้วเตรียมส่งทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเข้าร่วมการแข่งขันซึ่งการแข่งขันดูไบอินเตอร์เนชั่นแนลคัพ สองพันยี่สิบสอง จะแข่งขันกันที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในช่วงเดือนมีนาคมที่ถึงนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรการแข่งขันดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มาไทยลีกอีกคนไหมสามทหารเสือลูกชายฟันดี้อามัด โดยงานนี้บอกได้เลยว่าประสบความสำเร็จมากพอนะฮะที่สำหรับสองลูกชายของเทพบุตรลูกหนังฟันดี้อามัดกับการเดินทางมาค้าแข้งในเมืองไทยทั้งทางอิฟรานฟันดี้กองหลังวัยสี่ปีและก็อิกซานฟาดี้กองหน้าวัยสองปีที่ลดแล่นให้กับทางบีจีปทุมในศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ซึ่งเส้นทางบอลลีกไทยของสองลูกชายยอดนักเตะทีมชาติสิงคโปร์กำลังแสดงออกมาได้อย่างน่าสนใจ โดยเฉพาะการมาของอิกซานฟันดี้กองหน้าวัยสองปีที่ลงเล่นไปแล้วทุกถ้วยทุกรายการให้กับยอดทีมแห่งรังสิตเจ็ดนัดยิงไปถึงหกประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์โดยเจ็ดเกมของอิกซานฟันดี้นั้นลงเล่นนะฮะไทยลีกห้าเกมยิงไปสามประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ลีกคัพหนึ่งนัดยิงไปสองประตูและ เอฟ เอ คัพหนึ่งนัดยิงไปหนึ่งประตูซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่น่าติดตามต่อจากนี้ไปก็คือตลาดของ บี จี ปทุมจะเปิดกว้างอ้าแขนรับน้องชายของทั้งสองแข้งอย่างทางอิลฮานฟันดี้วัยสิบเก้าปีหรือไม่เพราะด้วยคุณภาพที่พี่ชายทั้งสองคนได้สร้างเอาไว้รวมไปถึงสานสัมพันธ์ที่ดีของโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัฒน์พงศ์กับฟันดี้อามัดในฐานะอดีตตำนานทีมชาติของทั้งสองชาติที่เคยได้ใช้ชีวิตร่วมกันในเอสลีกของสิงคโปร์น่าจะมีการจับจ้องโปรไฟล์ของอิคฮานฟันดี้มากพอสมควรหลังจากนี้ซึ่งอนาคตข้างหน้าไม่รู้ว่าลูกชายคนที่สามของฟันดี้อามัดจะย่ำเท้าเข้าสู่ถิ่นลีโอสเตเดียมหรือไม่เราลองไปส่องโปรไฟล์ของแข้งรายนี้กันดีกว่าว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนเริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเป้าหมายบอลอาชีพเมืองผู้ดี โดยอิลฮานอาฟันดี้อามัดลูกชายคนที่สี่ของฟันดี้อามัดและเป็นลูกชายคนที่สามที่โตบนเส้นทางฟุตบอลตามพี่ชายทั้งสองคนโดยในปี สองพันสิบเจ็ด ช่วงอายุ สิบห้า ปี ถูกส่งลงไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษในควินอินเชลบูกาเพื่อเติมฝันในเรื่องของฟุตบอลอาชีพโดยเข้าศูนย์ฝึก อาร์ ไอ ทู ไอ ฟุตบอลอะคาเดมี่ซึ่งเชื่อมโยงกับสโมสรยุงทองลีดยูไนเต็ดหมายว่าเป้าหมายฟุตบอลอาชีพในแดนผู้ดีอาจจะหลุดลอยไปในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่เส้นทางฟุตบอลอาชีพของเขายังก้าวเดินต่อเนื่องโดยการหวนกลับมาเล่นฟุตบอลอาชีพในสิงคโปร์โดยการออกสตาร์ทร่วมทีมยังไลออนในปี สองพันสิบเก้า ออกสตาร์ทเกมอาชีพอย่างเป็นทางการด้วยวัยเพียงแค่ สิบหก ปีกับอีก สามร้อยสามสิบเอ็ด วันในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สอง ติดทีมชุดใหญ่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ โดยเส้นทางทีมชาติของอีคานฟันดี้ได้โอกาสลงรับใช้ทีมชาติสิงคโปร์ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี หลังจากนั้นเมื่อวัยย่างเข้าสู่ปี สิบเจ็ด ปี มีโอกาสก้าวไปไกลถึงติดทีมชาติสิงคโปร์รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี จากนั้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็พาตนเองก้าวไปติดทีมชาติชุดใหญ่ แม้ว่าเส้นทางบนถนนทีมชาติชุดใหญ่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จมากพอ แต่ว่าทักษะความสามารถและฝีเท้าถูกพูดถึงเป็นอย่างมากด้วยสไตล์การเล่นที่มีเทคนิคที่ดีและการอ่านเกมที่ดีจนถูกวางอนาคตบนถนนสายฟุตบอลค่อนข้างชัดเจน หลังจากนี้ซึ่งหลายครั้งที่มีการประกาศรายชื่อเรียกผู้เล่นมาเล่นกับทางทีมชาติสิงคโปร์ อิลฮานมักจะมีชื่อติดทีมร่วมกับทางพี่ชายทั้งสองคนอยู่เสมอในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สาม สามสิบ เกม สิบเอ็ด ประตูในเอสลีกนะ เส้นทางฟุตบอลอาชีพของอิลฮานฟันดี้อาจจะไม่สามารถก้าวไปไกลถึงระดับสูงเทียบเท่ากับทางอิฟันและก็อิกซานฟันดี้แต่ด้วยวัยไม่ถึง ยี่สิบ ปีบนเวทีลีกสูงสุดของทางสิงคโปร์กับสโมสรยังไลออนตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ลงสนามไปแล้วทั้งสิ้นให้กับทีม สามสิบ เกมยิงไปถึง สิบเอ็ด ประตู ขีดความสามารถเกมรุกของแข้งรายนี้ยกระดับขึ้นทุกๆปี จากปีแรกปี สองพันสิบเก้า ลงเล่น สี่ นัด ยิงไป สอง ประตู ปี สองพันยี่สิบ สิบแปด ปี ลงเล่นไป แปด นัด ยิงไป สอง ประตู และก็อีก สอง แอสซิสต์ และก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ปี ลงเล่น สิบแปด นัด ยิงไป เจ็ด ประตู กับอีก ห้า แอสซิสต์ ล่าสุดมีชื่อติดทีมชาติสิงคโปร์ รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ลงแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน ที่ประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ซึ่งอยู่ร่วมสายกับทีมชาติไทย และก็เวียดนามในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้อนาคตของเขานะฮะ จะมาจบที่ไทยลีกไหม งานนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยแชมป์ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ